นี่ฟังฟัง ฟัง เรื่องที่ผมจะพูดท่านพ่อใหญ่ตามผมมา ไม่ต้องมา คำว่าตามผมมาหมายถึงว่าตามเนื้อหาที่ผมจะพูดมา ผมจำได้ว่าท่านนายกรัฐมนตรี ได้เป็นห่วงเป็นใยตำรวจ พูดปากสั่น ตีปากตีคอ ว่าท่านเป็นห่วงตำรวจ
เออเพราะว่าเขาคงบ้าไปแล้วนะ อันนี้เพราะว่าควรจะพาไปตรวจปัสสาวะเลยดีกว่า
นี่คือเรื่องราวที่ผมจะพูดกลัวตำรวจที่ออกไปปราบยาบ้าถูกยิงป้องตายป้องตาย ท่านก็เลยเสนอนโยบายเสื้อเกราะ ซื้อเบื้องต้นก่อน สอง แล้วก็ เนี่ย ราคาในท้องตลาดจริงๆ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ขอประทานโทษ
รายการสภาโจ๊ก เป็นรายการที่แสวงหาเฉพาะความบันเทิงเท่านั้น